เฮ้ย มึงว่าเขาใส่ปะวะ กูว่าใส่ เอาชิบหายแล้ว โอเคครับทุกคน ขอต้อนรับสู่ไกด์ของผมก็งี้แหละกับ Burnice จัง สาวเกลสุดแซ่บที่มักจะใจดีกับหนุ่มโอตาคุอย่างพวกเราเสมอ เพราะการชงแอลสุดร้อนแรงของเธอ ที่กินตอนนี้ดีดตอนนี้รู้ตัวอีกทีก็สว่างซะละ ส่วนหัวข้อหลักๆในวันนี้นะครับก็จะมีตามนี้เลย หากใครสนใจตรงส่วนไหนแล้วแล้วก็ดื่ม Nitro Fuel แล้วก็พุ่งทะยานไปเลือกดูตรง timestamp ได้เลยครับ Burnice จังสาวน้อยบาร์เทนเดอร์ผู้มี energy เกินร้อย และก็เป็นสาวเกลสุดใจดีใจดี เล่นเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยพระแม่มาโปรดชัดๆ โดยตัวเธอนั้นจะเป็นตัวละครสาย Anomaly ธาตุไฟนะครับ มีความสามารถหลักๆในการแปะสถานะเบลอใส่ศัตรูแม้ว่าตัวเองจะอยู่นอกสนามก็ตาม น้องก็สามารถแปะได้ตลอดเลยนะ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ Burnice เนี่ยเป็นตัวละครที่เขาทำสัดส่วนออกมาได้แน่นมากๆ โดยเฉพาะตรงส่วนนี้นะ มาทำความเข้าใจกับสกิล passive Burnice จังกันครับ ยาวมาก แต่เดี๋ยวสรุปให้ฟังสั้นๆนะ Burnice จังจะมีหลอดเกจพลังงานตรงนี้ที่จะเรียกว่าหลอด heat โดยหลอดตรงนี้นะครับจะสามารถเติมหรือเพิ่มขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราใช้พลังงานจากสกิลต่อสู้นะ และเวลาที่ Burnice เนี่ยมีค่า heat เกิน ห้าสิบ แต้ม เธอก็จะเข้าสู่สถานะ Nitro Fuel Cocktail พอน้องอยู่ในโหมดนี้ เวลาเรากดโจมตีค้างสกิลต่อสู้ chain combo หรือแม้แต่สกิล ultimate Burnice จังเนี่ยก็จะแปะสถานะไหม้เกรียมใส่ศัตรู โดยจะดูได้ง่ายๆที่บนตัวศัตรูเลยนะว่ามันติดหรือยัง ถ้ามันติดพวกมันก็จะขึ้นลูกไฟอยู่บนตัวศัตรูอย่างนี้เลย เหมือนไฟแช็กเลยวะงั้นเดี๋ยวเรียกสถานะไฟแช็กก็แล้วกัน และสำหรับศัตรูที่ติดสถานะไฟแช็กนี้นะครับ เวลา Burnice อยู่นอกสนาม และถ้าหากเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยเข้ามาแล้วทำการโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะไฟแช็กอยู่ มันก็จะทำให้สถานะไฟแช็กของ Burnice เนี่ยระเบิดขึ้นทุกๆ หนึ่งจุดห้า วิที่เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยทำ damage ใส่ศัตรูตัวนั้นนั่นเองทำตอนไหนระเบิดตอนนั้นถ้ามัน cooldown เสร็จนะ โดย damage ระเบิดอันนี้นะครับก็จะแรงขึ้นตามตัวคูณที่เราอัพ passive เลยนะ ยิ่งอัพก็ยิ่งแรง แล้วก็ passive สุดท้ายอีกอันหนึ่งนะครับ ทุกๆ Anomaly สิบ แต้มจะทำให้การระเบิดของสถานะไฟแช็กเนี่ยแรงขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าถ้าเราจะปั้น damage ระเบิดของ Burnice ให้แรงสุดๆเนี่ยก็ต้องทำค่า Anomaly ให้ถึง สามร้อย แต้มนะครับ ถึงจะได้รับโบนัส damage เพิ่มไปแบบเต็มๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งระเบิดตรงนี้เนี่ยช่วยเพิ่มเกจสะสม Anomaly ไฟด้วยนะสกิลต่อสู้ครับสำหรับสกิลนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง แบบ แบบแรกจะเป็นการกดสกิลค้าง หนึ่ง ที Burnice เนี่ยจะทำการเผาศัตรูด้วยอาวุธข้างใดข้างหนึ่งของเธอ และการเผาแบบนี้นะครับเราสามารถกดปุ่มทิศทางเพื่อปิดตำแหน่งการเผาได้ด้วย น้องก็จะสไลด์ แบบนี้เลย ส่วนแบบที่สองนะครับจะเป็นการที่เราต้องกดสกิลสองที โดยในทีที่สองนะครับเราจะต้องกดสกิลค้าง Burnice เนี่ยก็จะทำการใช้ทอนฟาสองข้าง Mixer and Shaker ระดมเผาศัตรูแบบชุดใหญ่ไฟแรงเลยนั่นเอง ท่านี้เนี่ยจะแปะไฟและเก็บเกจ stun ใส่ศัตรูเร็วมากๆ แต่สำหรับวิธีนี้นะครับน้องไม่สามารถขยับเปลี่ยนตำแหน่งได้ตั้งเผาแล้วเผาเลย ท่าบ้าอะไรวะเนี่ยมาดูที่การโจมตีปกติกันบ้างครับจุดเด่นหลักๆมันจะอยู่แค่ชาร์จโจมตีเท่านั้นนะครับเพราะถ้าชาร์จโจมตีของ Burnice เนี่ยจะใช้ค่า heat ยี่สิบ แต้มในการทำงานเสมอนะและใช่ครับถ้าชาร์จโจมตีนี้เราเอามาแค่แปะสถานะไฟแช็กใส่ศัตรูแล้วก็เปลี่ยนน้องออกแค่นั้นแหละสกิล ultimate ครับสำหรับสกิลนี้เนี่ยเวลาใช้งาน Burnice จะทำการกระโดดจากนั้นก็จะเผาศัตรูแค่นั้นแหละครับแต่ยังมีดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาน้องใช้งาน ulti ของน้องเนี่ยเราสามารถกด support จู่โจมของตัวละครถัดไปได้ทันทีด้วยนะเป็นไงตกลงมันดีไหมแล้วก็สุดท้ายนะครับความสามารถในการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมสายผิดปกติหรือแก๊งตัวเองจะทำให้สถานะไม่เกียมหรือสถานะไฟแช็กของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพการสะสม Anomaly เพิ่มขึ้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวลาที่ศัตรูติด burn เวลาของสถานะ burn ก็จะยาวขึ้นอีกสามวิรวมๆแล้วทั้งหมดก็จะประมาณ สิบสาม วินั่นเองครับส่วนการอัพสกิลนะครับให้ทุกคนอัพตามผมได้เลยนะสกิล passive หลัก เอ บี ซี สกิลต่อสู้ส่วนตีปกติสกิล support แล้วก็สกิล ulti เนี่ยเลือกอัพตามสะดวกได้เลยนะไม่ได้ fix ว่าให้เอาอันไหนเป็นหลักนะหรือไม่ก็เราจะดูตามคำแนะนำที่เกมให้มาก็ได้ครับเกมมันแนะนำดีมากหน้าที่หลักๆและวิธีการเล่น Burnice จังนะครับโดยหลักๆแล้ว Burnice จังเนี่ยจะมีหน้าที่เป็น sub DPS ไม่ได้เป็น damage หลักเหมือนตัว Anomaly อย่างเจนนะครับพอน้องเนี่ยจะยืนสนามแค่แป๊บเดียวแล้วก็ออกเท่านั้นเองเอามาแปะ Anomaly ไฟแล้วเราก็ทำ damage ผสม Disorder ใส่นั่นเองครับส่วนวิธีการเล่นง่ายๆสำหรับน้องนะครับก่อนอื่นให้ทุกคนเริ่มจาก Burnice ชาร์จโจมตีใส่ศัตรูก่อนนะครับแล้วตามด้วยสกิลเป่าเป่าไปเลยครับเอาให้มอนมันติด burn แล้วค่อยเปลี่ยนออกไปเล่นตัวอื่นเอามาทำ damage ต่อครับแล้วก็พอค่า heat ของน้อง Burnice หมดเนี่ยเราก็กลับมาเล่นน้อง Burnice จังใหม่อีกทีจากนั้นก็เป่าเหมือนเดิมเลยครับเอาให้สุดปอดไปเลยวนไปเรื่อยๆแบบนี้เลยครับเดี๋ยวมอนก็โดนเผาตายเองส่วนการใช้งานสกิล ulti นะครับสำหรับการใช้งาน ulti ของน้องเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับทีมที่เราเลือกเล่นนะครับน้องเนี่ยไม่ได้ใช้ ulti ได้ตลอดกับทุกทีมนะแต่เดี๋ยวผมบอกแล้วกันว่าน้อง Burnice เนี่ยใช้กับทีมไหนคุ้มเราไปต่อกันที่ทีมแนะนำที่น่าเล่นนะครับผมจะแบ่งให้ทุกคนได้ดูทั้งหมดสี่ทีมพร้อมกับอธิบายวิธีเล่นคร่าวๆให้ฟังนะทีมแรกมาเริ่มกันที่สายฟรีก่อนเลย Burnice ไปเปอร์ลูซี่สำหรับทีมนี้เนี่ยจะมีไปเปอร์และ Burnice เป็นตัวละคร damage หลักทั้งคู่เลยนะผัดกันแปะ Anomaly และก็ทำ Disorder ใส่ศัตรูนั่นเองส่วนลูซี่นั้นก็จะเป็นตัวละคร buff ให้กับทีมครับ buff เอ ที เค ตีหมูไปแต่ถ้าหากทุกคนปั้นลูซี่เป็นสาย DPS และปลดตัวยัน เอ็ม หก แน่นอนว่าจะดีมากครับเพราะทั้งทีมจะช่วยกันทำ damage ได้หมดเลยแถมลูซี่ เอ็ม หก เนี่ยเวลาที่เพื่อนร่วมทีมทำการสกิลโดนศัตรูก็จะมีดาวหางหมูน้ำตกหล่นมาใส่ศัตรูทำ damage เพิ่มเติมด้วยนั่นเองครับและก็ใช่ครับยิ่งไปเปอร์ปั่นหรือ Burnice เผาหมูก็ตกลงมาเรื่อยๆเลยนั่นเอง อ๋อแล้วก็สำหรับทีมนี้เนี่ยครับเราจะเลือกใช้ ulti แค่สองคนเท่านั้นนะถ้าอยากได้ damage เพิ่มเติมก็ให้กดของตัว Burnice ครับแต่ถ้าอยากได้ฟื้นฟูพลังงานแล้วแล้วก็ให้กดตัวของลูซี่ครับส่วนไพเปอร์เนี่ยไม่ต้องไปกดนะ ทีมที่สองครับสายฟรีแต่ลุนเลดกับโซเยอร์สิบเอ็ดทีมนี้จะมี ดี พี เอส หลักเป็นโซเยอร์ผู้ใช้ปานเพลิงสุดแกร่งของเราและแน่นอนครับว่า Burnice เนี่ยก็จะเป็นตัวละคร sub DPS ที่จะคอยแปะ Anomaly ไฟให้กับโซเยอร์นั่นเองครับสำหรับทีมนี้วิธีเล่นนั้นไม่ได้ยากมากครับขอแค่เราทำยังไงก็ได้ให้ศัตรูหรือมอนเนี่ยติด burn อยู่ตลอดเวลาก็พอแล้วล่ะครับเพราะจุดเด่นทีมไฟทีมนี้เนี่ยมันอยู่ที่ดิสไฟครับเวลาศัตรูติด burn ผู้สวมใส่ที่ตีศัตรูตัวนั้นก็จะได้รับค่า crit rate ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลานั่นเองครับเพียงเท่านี้เราก็จะเอาโซเยอร์มาลำคางูระ dance ได้แบบยาวๆแล้วล่ะครับส่วน ulti ก็เลือกใช้ของโซเยอร์เป็นหลักนะเอามาทำ damage ทีมที่สามครับสายนี้แพงหน่อยแต่แรงมากกับ Burnice เจน caesar สำหรับทีมนี้นะครับก็จะเล่นเหมือนกับทีมไปเปอร์เลยนะแค่เปลี่ยนมาเป็นเจนเฉยๆแต่ ulti เนี่ยเราจะเลือกใช้เป็นของเจนแค่คนเดียวนะครับเพราะเวลาที่เจน ulti มันจะทำให้เจนเนี่ยเข้าไปอยู่ในโหมด passion ได้ตลอดเวลานั่นเองครับส่วน caesar ก็เปิดเกราะ debuff ออก ทีมที่สี่ครับช็อตช็อตร้อนๆกับเกส Burnice ลีน่าสำหรับทีมนี้ก็จะเน้นไปที่การทำ damage จาก Disorder เป็นหลักนะผัดให้ตัวของเกสเนี่ยแปะช็อคใส่ศัตรูแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นน้อง Burnice เผาศัตรูไปเรื่อยๆได้เลยครับส่วนลีน่าก็เอามาช่วยแปะ Anomaly ไฟฟ้าได้เช่นกันครับเพิ่มค่า pen ratio แล้วก็เพิ่มระยะเวลาช็อคศัตรูขึ้นอีกสามวิส่วนทีมนี้ ulti ที่จะเลือกใช้ก็จะเป็นตัวของ Burnice จังได้ตลอดเลยนะส่วนนี้ก็ทีมที่ห้าครับ Burnice คอริด้าลูซี่เอ่อผมว่าทีมนี้อย่าเล่นดีกว่าครับหรือใครจะเปิด Burnice จังรอตัวอนาคตอย่างยานางิก็ได้นะครับยานางิเนี่ยก็เป็นสาย Anomaly เหมือนกันเล่นด้วยได้แต่ทำอะไรได้นั้นค่อยไปดูกันตอนตัวมาแล้วกันเนาะอ่ะอ่ะอ่ะอีกตัวคู่ ship คู่ ship preview มาคู่กันน่ารักขนาดนี้พลาดไม่ได้นะ Burnice ไลเตอร์ส่วนอีกตัวก็จะใส่ใครก็เลือกเอาเองเลยแล้วกันแต่คงไม่พ้นผู้ใช้ปานเพลิงแน่นอนแต่ก่อนจะไปนะครับผมขอฝากร้านเติมเกมอย่าง Easy Card ร้านบริการเติมเกมราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเกม zenless Zone Zero ที่มีให้เติมผ่านทั้งแบบ ไอ ดี Pass และก็แบบ ยู ไอ ดี แถมเราเนี่ยก็ยังสามารถเข้าไปเติมเองได้ด้วยนะผ่านทางเว็บไซต์ของ Easy Card หรือถ้าหากใครไม่สะดวกเติมเองนะครับและอยากสอบถามเกมเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปทักถามทางเพจโดยตรงได้เลยนะส่วนอาวุธที่จะเลือกสวมใส่นะครับแน่นอนว่าคุณจะหนีไม่พ้นกับอาวุธประจำตัวที่ให้ค่า เอ ที เค เยอะมากแถมช่วยเจพลังงานในตอนที่น้อง Burnice เนี่ยอยู่นอกสนามได้ด้วยนั่นเองอีกอย่างก็เพิ่มโบนัส damage เมื่อเราใช้ skill ต่อสู้หรือ support จู่โจมโดนศัตรูแถมมีแจกค่า Anomaly อีกห้าสิบแต้มเมื่อ stack ถึงห้าชั้นด้วยนะแต่ถ้าใครไม่มีก็ใส่เป็นของ craft อย่าง Whipping Gemini ก็ได้ครับแรงเหมือนกันแต่ข้อเสียจะอยู่ตรงที่ถ้ามอนล้มแล้วลุก buff มันจะ reset นั่นเองครับส่วนอีกอันหนึ่งที่แนะนำก็จะใส่เป็นหัวไดโนเสาร์ครับอันนี้ใช้งานง่ายกดใช้พลังงานก็ได้ buff แล้วครับหรือใครก็ใส่เป็นของไปเปอร์ก็ได้เช่นกันครับสุดท้ายก็อาวุธ บี พี ครับเอ่ออันนี้ใช้งานดีเหมือนกันครับใช้ง่ายด้วยแต่ขัดยากไปหน่อย ส่วนดิสที่จะเลือกใส่นะครับที่แนะนำเลยก็ต้องเป็นเซตใหม่อย่าง สี่ Chaos Jazz ครับเพราะ Burnice เนี่ยเป็นตัวละครที่ทำ damage จากนอกสนามเป็นซะส่วนใหญ่นะใส่ดิสนี้ก็จะคุ้มมากๆส่วน สอง ชิ้นที่เหลือเนี่ยจะใส่เป็นเซตไฟเอาโบนัสไฟหรือจะใส่เป็น Anomaly เอาค่า Anomaly เพิ่มก็ได้ไม่ก็ เอ ที เค ครับใส่ได้เหมือนกันหรือจะเป็นอันสุดท้ายอย่างเซตฟื้นฟูพลังงานอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะเพราะ Burnice เนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้ skill ค่อนข้างบ่อยเลยถือว่าคุ้มอยู่ถ้าจะใส่เป็นเซตพลังงานนะส่วนออฟรองที่เราต้องตามหาหลักๆเนี่ยตามนี้เลยครับ Anomaly เอ ที เค แล้วก็ค่า Pen ครับส่วน crit rate กับ crit damage เนี่ยก็ถือว่าเป็นของแถมแล้วกันเนาะไม่ต้องหามาดูที่ออฟหลักกันบ้างครับชิ้นสี่เนี่ยเราจะใส่เป็น Anomaly ชิ้นห้าจะเป็นโบนัสไฟหรือไม่ก็ เอ ที เค ก็ได้ครับส่วนชิ้นหกเราจะใส่เป็น เอ ที เค เอา damage แรงสุดๆไปเลยก็ได้แต่สำหรับผมเนี่ยแนะนำว่าให้ใส่เป็นควบคุม Anomaly ดีกว่าครับแปะง่ายๆ damage รัวๆน่าจะดีกว่ายิ่งตอนสู้กับบอสแล้วเนี่ยกว่าจะแปะ burn ได้แต่ละทีเนี่ยนานมาก สรุปสุดท้ายสำหรับใครที่คิดว่าจะเปิดน้อง Burnice นะครับถ้าใครมีเจนแล้วไม่จำเป็นต้องเปิดครับเจนมันแรงของมันอยู่แล้วแต่ถ้าเอา Burnice เข้ามาช่วยในทีมอีกแล้วก็แรงระเบิดเลยล่ะครับขนาดแค่ไปเปอร์เนี่ยมันยังแรงเลยแต่ถ้าหากในทีมหรือ ไอ ดี ของพวกคุณเนี่ยยังไม่มีตัวสาย Anomaly แนะนำนะครับว่าควรเปิด Anomaly มาสักตัวก็ดีครับหรือไม่ก็เปิดไปรอเล่นคู่กับยานางิผมก็ว่าดีเหมือนกันนะหรือจะเป็นคู่ ship กับพี่ไลเตอร์ก็ดีเหมือนกันนะดูดิเขินจนล้มเลยส่วนใครอยากเป็นผู้ใช้ปราณเพลิงที่แข็งแกร่งมากกว่านี้บอกเลยว่าห้ามพลาด Burnice ครับโซเยอร์คุณได้รับคางุระแดนสมใจอยากแน่นอนครับ
さあ、燃やしましょう。